ตอนนี้ยังคงมีวันพรุ่งนี้อยู่ ลูลุสลัมเปลุชยังมีวันพรุ่งนี้ไว้มองความฝัน สิ่งที่เขาพึ่งพาคือกีอัสของเขาซึ่งได้รับมาจากซีทูหญิงสาวปริศนา พลังซึ่งสามารถสั่งให้ฝ่ายตรงข้ามทำตามคำสั่งอย่างเด็ดขาด ลูลุชตัดสินใจทำลายจักรวรรดิบริทาเนียด้วยการใช้กีอัส ทุกอย่างก็เพื่อล้างแค้นให้แม่ และสร้างโลกที่ทำให้นานาลี่น้องสาวอยู่ได้อย่างมีความสุข ที่ญี่ปุ่นซึ่งกลายเป็นอาณานิคมแอเรีย สิบเอ็ด ขณะนี้คำสาบานที่มีต่อโลกได้เริ่มต้นแล้ว
朝も夜も恋焦がれて星になるよ君守る戦いは行方知らず明日と昨日の交差点で交わらない君と僕今行くよ僕は流れ星。
โค้ด กีอัส ภาคการปฏิวัติของลูลูช R2
世界が朽ち果てても変わることのないものがある。涙をこらえてでも守るべきものが僕らにはある。何万年何億年前からのメッセージが絶えないで突き出す鳴り響くしゃがれた声で傷だらけの手で君守る。 I continue to fight. I continue to fight. 朝も夜も恋焦がれて星になるよ君守る戦いは行方知らず明日と昨日の交差点で交わらない君と僕定めを切り裂く流れ星溢れる君の涙僕が今奪い去る。
เทิร์นที่สี่แท่นประหารแห่งการโต้กลับ
อืม เด็กเหรอ
ครับ ผมจำจำนวนคนที่ต้องฆ่าไม่ได้ ก็เหมือนที่ไม่มีใครที่จำจำนวนครั้งที่แปรงฟันหรือจำนวนคำที่กินข้าว กีอัสของผมเหมาะกับการลอบสังหารเขาบอกผมอย่างนั้น เพราะงั้นก็เลยฆ่ามาตลอดแล้วก็ไม่มีที่อื่นให้ไปอีกด้วย แผนลอบแฝงตัวเป็นน้องชายเหรอครับ อย่างผมจะทำได้เหรอ ผมน่ะไม่รู้จักทั้งพ่อแม่หรือครอบครัวนี่ ไม่ครับถ้าเป็นคำสั่งแล้วก็ พี่ของผมคือลูลุสลัมเปลุส
เกียสของนายเป็นเกียสหยุดเวลาอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีเหตุผลต้องตอบ คำสั่งที่ผมได้รับคือ หากลูลุสลัมเปลูสได้ความทรงจำกลับมา หากซีโร่ฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วก็สังหารได้เลย
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
ตัวเลขอะไรอ่ะ
สิบเก้า ตั้งแต่นายปรากฏตัวออกมาฉันก็นับตัวเลขในใจตลอด แต่ว่าตอนนี้ตัวเลขนั้นคลาดเคลื่อนอยู่ รู้ไหมว่าทำไม ต้องขอให้เป็นตัวหมาเพื่อตามหานานาลี่ละ โลโล นายไม่ได้หยุดเวลาแต่เป็นความรู้สึกเรื่องเวลาของตัวฉันต่างหากเล่า
ถึงรู้อย่างนั้นแล้วก็เอาชนะผมไม่ได้หรอกนะ ใช่แล้ว ไม่มีใครใช้ชีวิตในช่วงเวลาเดียวกับเราได้หรอก
โลโล นายทำถูกแล้ว ที่ไม่รีบฆ่าฉันทันทีก็เพราะรู้ดีอย่างนั้นสินะ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปก็จะไม่ได้ทั้งสองอย่างนะ
สองอย่าง
อย่างแรกก็คือซีทูที่ตามหาโดยใช้ฉันเป็นเหยื่อล่อถ้ายอมปล่อยฉันไปแล้วก็เดี๋ยวจะลากตัวซีทูออกมาให้ก็ได้
ยอมขายซีทูงั้นเหรอเนี่ย
ก็มันเทียบกับชีวิตตัวเองไม่ได้นี่นะ
แล้วอีกอย่างนึงล่ะ
ชีวิตนายไง
ชีวิตอะไรกัน
โลโล อนาคตคืออะไรกัน
ฮะ
อนาคตคือความหวัง เบื้องหน้าภารกิจของนายมีความหวังอยู่งั้นเหรอ พอจับตัวซีทูได้แล้วอนาคตของนายจะเปลี่ยนไปไหม มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก
มันเป็นภารกิจนี่
ถ้าฆ่าฉันแล้วก็ภารกิจก็จะไม่สำเร็จอยากจับตัวซีทูไม่ใช่หรือยังไง พรุ่งนี้ฉันจะพาตัวซีทูออกมาให้เองแล้วนายก็จะคว้าอนาคตใหม่ได้นะ ไม่ต้องห่วงฉันไม่โกหกหรอก สำหรับนายคนเดียวนะ
ชวนให้นึกถึงอาโอโมริเลยนะ
มันก็ยังดีกว่าตอนนั้นไม่ใช่เหรอ ทุกคนยังมีเสื้อใส่อยู่นะ
ทางกงสุลถูกซีโร่ใช้กีอัสแล้วไม่ใช่เหรอ อย่างนั้นแล้วทำไมถึงยัง
ไม่รู้สิ เพียงแต่ถ้าถูกจับตัวที่นี่แล้วก็พวกเรากับลูลูช ก็ต้องแยกจากกันอีก ผิดคาดเลยนะ ที่มาคนเดียวแบบนี้
ท่านกงสุลของสหพันธ์จีนยอมรับสหพันธ์ญี่ปุ่นแล้วไม่ใช่เหรอ
คนคนนั้นถูกกำหนดว่าต้องตายอยู่แล้ว
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หรือว่า จะเลือกให้ภาคีอัศวินดำหายไปซะที่นี่เลยล่ะ
เดี๋ยวสิอยู่ๆมาพูดแบบนี้มัน
เข้าใจแล้ว ให้กงสุลตายไปเพราะสู้กับพวกเราก็พอสินะ
ซีทู
ดูท่าซีโร่จะไปจุดชนวนในสิ่งที่คาดไม่ถึงแล้วสินะ เป็นความทะเยอทะยานอันสูงส่งหรือใจกระหายอันต่ำทรามกันแน่
ถึงยังไงก็ยังถ่วงเวลาให้โลโลรอได้ ถ้าได้ตัวซีทูไปแล้วแล้วก็คุณจะยอมปล่อยเรื่องความทรงจำของเราก็ได้ แต่ว่า แรงบันดาลใจของเจ้านั่นมันคืออะไรกัน ดูท่าไม่ใช่อยากเลื่อนขั้นหรือว่าแสดงความภักดีต่อบริทาเนีย อย่างนี้แล้ว ควรหาข้อมูลผ่านอีกทางงั้นสินะ ถึงจะเป็นหมากที่อันตรายแต่ก็มีค่าควรเสี่ยงอยู่ ไม่มีเวลาพอให้ลังเลแล้ว เพราะพรุ่งนี้พวกโทโดกำลังจะถูกประหารกันแล้ว ทำยังไงดี โลโลรู้เรื่องกีอัสของเรา ถึงจะฆ่าโลโลไปซะ หน่วยข่าวกรองก็จะรู้ว่าความจำของเรากลับมาอยู่ดีหากเป็นแบบนั้นนานาลี่ก็จะ จนกว่าจะช่วยนานาลี่ได้ ก็มีแต่ต้องแสร้งทำตัวเป็นนักเรียนต่อไปเหรอ แต่ยังโชคดีที่พวกกิลฟอร์ดไม่ค่อยได้ติดต่อกับหน่วยข่าวกรองสักเท่าไหร่ แค่ที่ไม่สนใจไนท์แมร์ที่บุกเข้าตึกก็ชัดเจนแล้ว แต่ว่ามันก็เท่านั้นละ จะทำยังไงดีนะ วิธีช่วยกลุ่มภาคีอัศวินดำพร้อมกับกำจัดโลโล
ยอมรับไม่ได้ คุณข้าบลูโน่มันจะเด็กนั่นไม่ใช่หรือไงครับ
นี่เป็นคนที่ห้าแล้วนะครับ
แค่วิกเตอร์ไปแตะโดนสร้อยล็อกเก็ตนั่นก็ยังโดน
ปกติวิกเตอร์ก็มีปัญหาอยู่แล้วนี่
แต่ก็ไม่ถึงก็ต้องฆ่ากันเลยนี่
ที่พอมีคนอ้างชื่อว่าเป็นซีโร่แบบนี้พวกเราก็ต้องร่วมมือกันมากกว่านี้สิ
เดี๋ยวมาทูตที่ฆ่าพวกเดียวกันได้นะ จะให้ร่วมทีมได้ยังไงอะ
ทีมเหรอ ที่สำคัญคือภารกิจไม่ใช่เหรอเกี่ยวอะไรกับพวกพ้องด้วยเหรอ
นี่ซีโร่ที่คืนชีพกลับมาจะใช่ซีโร่คนนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ไม่ว่าจะยังไงก็คงคิดทิ้งพวกเรา อีกแล้วนะ
สาเหตุการระเบิดของอาคารกงสุลเหรอ
ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการเลยครับ
แค่มีติดต่อเข้ามาว่ายอมรับการลงโทษเท่านั้นเองล่ะครับ
การประหารนั้นมันก็แค่เชือดไก่ให้ลิงดูเป็นวิธีต่ำช้าที่ไม่เหมาะกับพวกเรา
ซีโร่จะปรากฏตัวออกมาไหมครับ
ถึงไม่ออกมาก็ไม่เป็นไร
เอ๊ะ
ถ้าซีโร่สร้างปาฏิหาริย์ไม่ได้ ก็จะไม่ได้รับการหนุนจากประชาชน
คิดว่าถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ
แต่ว่า จะอยากให้ปรากฏตัวออกมา ไม่สิ ภาวนาเลย เพื่อองค์หญิงของเรา ซึ่งอยู่ที่ไหนสักแห่ง
ทำไมถึงยอมรับสหพันธ์ญี่ปุ่นล่ะครับ มันเป็นการตัดสินใจตามลำพังที่ไม่ได้ผ่านการยอมรับจากวังต้องห้ามแม้ว่าจะเป็นมหาขันธีคนหนึ่งก็ตาม ก็ไม่อาจยกโทษให้ได้ แม้จะคิดใช้ประโยชน์จากซีโร่เพื่อแผนต่างๆก็ตามเถอะ
ไม่ได้หวังใช้ซีโร่ให้เป็นประโยชน์สักหน่อยซีโร่นั่นแหละคือความสุขละ
ความเห็นจากพระนางล่ะครับ
แทนที่จะพูดถึงยายเด็กนั่นสนใจซีโร่ก่อนเถอะนะการให้ซีโร่สร้างความสุขให้ข้าถือเป็นกฎเด็ดขาดนะ
เจ้าคนขายชาติ จงตายไปซะเถอะ
ไม่ไหว ไม่ว่าจะสังหารคุมข่าวสารปลอมตัวไม่ว่าจะทางไหนก็ติดตรงโลโลไปหมด ก่อนเริ่มการประหารต้องทำอะไรสักอย่าง กับเจ้าชนะติดหลังนี่ ฮะ
การลงโทษกลุ่มก่อการร้ายซึ่งเคยก่อความไม่สงบใน Area สิบเอ็ดโดยใช้ชื่อว่ากลุ่มภาคีอัศวินดำกำลังจะเริ่มณบัดนี้แล้วค่ะ ในการลงโทษลูกน้องเช่นนี้สุดท้ายแล้วซีโร่จะปรากฏตัวออกมาหรือไม่กัน
ท่านซีโร่ได้โปรดนะคะ
ซีโร่
ออกมาเถอะนะคะ
ซีโร่หักหลังพวกเรา ไม่มีทางมาช่วยพวกเราหรอก
ต้องมาแน่นอนถ้าเป็นตัวจริงแล้วก็ถ้ายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ต้องสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นแน่เลย
ปาฏิหาริย์งั้นเหรอ
คอยรักษาการไว้ให้ดี ถึงความเป็นไปได้จะต่ำแต่ซีทูก็มีโอกาสปรากฏตัวอยู่ โอกิคานาเมะ เท่านี้ มันก็จบแล้ว
มาสิซีโร่ จะได้ชำระความแค้นของท่านพ่ออังเดอัสดาวท่าน ฮะ
คำสั่งลับสุดยอดจากกองบัญชาการครับเพื่อหลีกเลี่ยงการดักฟังสัญญาณจึงมีคำสั่งให้แจ้งโดยปากเปล่าครับ
ขอยืมตัวตนของคุณหน่อยนะ
จะให้เซ็นรับเจ้านี่ยังไงดีล่ะ
แค่เคลื่อนไหวหากซีโร่ปรากฏตัวออกมาก็พอแล้ว
ถึงแม้พวกเราจะยิงปืนใส่บริทาเนียก็ตั้งใจตีสีหน้าไม่รู้เรื่องอย่างนั้นเหรอ
มันไม่ได้เป็นข้อแลกเปลี่ยนที่เลวร้ายนี่
ได้ยินมาว่าเป็นทหารแต่ดูท่าทำงานการเมืองได้ด้วยสินะ
เซอร์คินเมลเครื่องที่อยู่ด้านหน้าไม่มีปัญหาอะไรนะ ผู้หน่วยข่าวกรองใช้งานน่ะอาจมีนิสัยเสียแปลกๆอยู่ก็ได้ มันเป็นเครื่องสำคัญนะแม้จะมีสภาพผิดปกติเล็กน้อยก็รายงานด้วยล่ะ
คินเมลพูด วินเซนต์ไม่มีความผิดปกติไม่มีปัญหา
ลูลุส ถ้าทำตามที่สัญญาไม่ได้ก็ต้องฆ่าเท่านั้น
เซอร์กิลฟอร์ดครับ
เอาละค่ะในที่สุดก็ได้เวลาลงโทษแล้วค่ะเหล่าร้ายกลุ่มภาคีอัศวินดำที่ยังหลงเหลืออยู่จะได้รับการลงโทษจากความถูกต้อง
ขอร้องละสร้างปาฏิหาริย์ได้เถอะ
เราอิเลเว่นทั้งหลาย
ซีโร่
ซีโร่ที่ทุกคนเชื่อใจไม่ยอมปรากฏตัว ทุกอย่างเป็นภาพลวงตาเจ้านั่น หนีจากการประลองซึ่งซึ่งหน้าที่ฉันเรียกร้อง พร้อม
ไม่นะ
ทุกคน
อย่าเพิ่งขยับนะ ถ้าออกไปจากที่นี่เธอจะถูกฆ่าไปด้วย
รู้แล้วล่ะนะแต่ว่า
ช่างเถอะพวกเราเองก็ทำได้ดีนะ
ผิดแล้ว
ฮะ
ผิดแล้วล่ะกิลฟอร์ด
ยอมมาแล้วเหรอแต่ว่า
พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้หรอก โดดคนเดียวแบบนี้จะทำยังไงกันล่ะ
อย่างนี้นี่เอง ออกมาข้างหลังอย่างนั้นเหรอซีโร่
กิลฟอร์ดที่เจ้ากำลังจะลงโทษไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายแต่เป็นทหารของกลุ่มภาคีอัศวินดำแห่งสหพันธ์ญี่ปุ่น
จะให้ทำตามกฎหมายสากลโดยยอมรับว่าเป็นเฉลยศึกอย่างนั้นเหรอซีโร่
บอกมาจริงๆด้วยสินะ แต่ว่าถ้าผิดสัญญาที่ให้ไว้กับฉันแล้วก็ได้ตายแน่ซีโร่ ไม่สิ ลูลุสลัมเปลุส
ซีโร่ค่ะซีโร่ปรากฏตัวออกมาแล้วช่างเป็นการกระทำที่โง่เขลาอะไรอย่างนี้
ซีโร่เหรอ
ทำไมกัน
ตัวจริงหรือเปล่าอ่ะ
มันก็แหงอยู่แล้วซีโร่
จะว่าไปก็มีประกาศเรื่องการลงโทษอยู่แล้วนะแต่ว่า
แต่ข่าวอื่นนอกจากนั้นมัน
ไม่สิแต่ว่า
คนเดียวค่ะซีโร่มาคนเดียวนางไนท์แมร์เฟรมมาก็หมายความว่าไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อมามอบตัวแน่แต่ว่าถ้าหากคิดสู้ด้วยตัวคนเดียวแล้ว
เห็นไหมอย่างที่ฉันบอกเลย
ถ้างั้นก็ดำเนินการตามแผนการเมื่อปีก่อนกันเลยเถอะ
ถ้าซีโร่เอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันนี้ไปได้แล้วก็นะ
ซาโยโกะช่วยจัดสิ่งที่เตรียมพร้อมไว้ก่อนหน้านี้ทีสิ
ลูลุสล่ะ
โลโลติดตามเขาอยู่ครับ เมื่อสามสิบนาทีก่อนบอกว่าอยู่ที่สไปรัลเธียเตอร์
ไม่ได้พบกันสนานเลยนะเซอร์กิลฟอร์ดจะเจอกันแบบนี้มาคุยเรื่องเก่าๆกันดีไหม
อุตส่าห์เชิญชวนแต่ขอปฏิเสธดีกว่า ปัญหาในอดีตอยากสาสางมาด้วยไนท์แมร์มากกว่า
ถ้าไม่ออกมาข้างนอกก็ใช้กีอัสไม่ได้สิ
สมกับเป็นนายจริงๆงั้นมากำหนดกติกากันเถอะ
กติกาก
ติกาการประลองไง การดวลควรเป็นตัวต่อตัวนะ
ก็ได้ จะไม่ให้คนอื่นเข้ามายุ่งก่อนแล้วกัน
อาวุธใช้เพียงอย่างเดียว
ได้เลย อาวุธของฉันคือสิ่งนี้
ถ้างั้นฉันก็ขอยืมโล่นั่นแล้วกัน
อะไรนะนั่นมัน
นี่แหละดีแล้ว
โล่ของหน่วยรปภเนี่ยนะหรือว่าตั้งใจตั้งแต่แรกแล้ว
ที่ฆ่าตัวตายเลย
น่าผิดหวังจริงซีโร่
ทำยังไงดีล่ะครับ
ช่วยให้กำจัดปรสิตอย่างมหาขันธีไปได้คนหนึ่งก็ถือว่ายังมีหนี้ค้างกันอยู่แต่ว่า นี่มันก็ไม่ใช่การทำสัญญาสงบศึกตลอดไปหรอกหากซีโร่ไร้ความสามารถแล้วก็กลุ่มภาคีอัศวินดำก็มีแต่ต้องเป็นเครื่องมือทางการทูตเท่านั้นเอง
ขอถามเลยเถอะเซอร์กิลฟอร์ด ยามที่มีความชั่วซึ่งความถูกต้องเอาชนะไม่ได้นายจะทำยังไงกัน ยอมกำจัดความชั่วแม้มือจะต้องแปดเปื้อนความชั่วเหรอหรือว่าจะยอมดำรงความถูกต้องของตนแม้จะต้องพ่ายให้กับความชั่วเหรอ
ไม่ว่าจะทางไหนความชั่วก็ยังคงอยู่
หอกและโล่ ความย้อนแย้งอย่างนั้นเลย
ความถูกต้องของเราอยู่เคียงคู่กับองค์หญิง
อย่างนี้นี่เองถ้าเป็นฉันแล้วก็ จะแปลเป็นความชั่วเพื่อสยบความชั่วอันยิ่งใหญ่
Yes, Your Highness.
นี่มัน
แผ่นดินไหวเหรอไม่ใช่แผ่นนี้มัน
เหมือนตอน Black Rebellion เหรอเนี่ย
หน่วยทหารราบที่สิบสองมุ่งหน้าไปห้องควบคุมชั้นระดับสี่ซะที่นั่นมีลูกน้องของซีโร่อยู่
กอเรน นำกำลังบุกเลย
ค่ะหน่วยรบพุ่งเกราะอิสระตามมา ให้ช่วยพวกคุณออกิเป็นอย่างแรก
Alpha Four ถึง Alpha One ตอบกลับด้วย Alpha One Alpha One โถ่เอ้ยใครก็ได้
ขี้ขลาดนัก
ตัวต่อตัวตรงไหนกัน เฮ้ยอะไรกัน
ปาด
กลุ่มภาคีอัศวินดำศัตรูเข้ามาในอาณาเขตของพวกเราแล้วจงทำลายกองทัพบริทาเนียช่วยเหลือพี่น้องเราซะ
พี่น้องเหรอ
ช่วยโอกาสจากโครงสร้างเขตปกครองอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวเข้ารีบปลดล็อกทุกคนซะก่อนที่บริทาเนียจะตั้งหลักได้
จะหนีเข้าไปใน สหพันธ์จีนได้แล้ว
เป้าหมายของพวกเรายังไงก็คือ ซี ทู เรื่องนั้นน่ะปล่อยให้กิลฟอร์ดจัดการซะ
เจ้าพวกก่อการร้าย
บริทาเนีย ที่นี่เป็นอาณาเขตญี่ปุ่นแล้ว
ญี่ปุ่นมีตัวตนที่ไหนกันแล้ว
อ๋อเหรอนี่แหละนะพวกบริทาเนีย
ลาก่อนมือหนึ่งของอีเลฟเว่น กันได้เหรอระยะแค่นี้เนี่ยนะเฮ้ย
นี่แหละคลื่นวงน้ำตั้งแต่เข้าประชิดมาชัยชนะก็ตกเป็นของฉันแล้ว ลาขาด
บังอาจเท่ากับอัลเฟรดได้
อย่ายิงนะที่นี่เป็นเขตอภิสิทธิ์ทางการทูตของสหพันธ์จีนนะ
แต่ว่า
กล้องถ่ายทอดก็มีนะ
เฮ้ย
วินเซนต์กำลัง
ฮะ
วินเซนต์บุกเข้าไปแล้วครับ
ฉันขยับไม่ได้หนีไปซะ
มาแล้วเหรอ มาจนได้นะโลโล
ตกลงว่าหนีจริงๆด้วยสินะที่สัญญาว่าจะส่งตัวซีทูมาให้เนี่ยลูลุส คิดโกหกฉันตั้งแต่แรกแล้วงั้นสิ
ยัง ยังยอมให้ถูกจับไม่ได้
ทั้งที่บอกเราว่าจะมอบอนาคตให้แท้
จะมาตายที่นี่ไม่ได้
ๆขอแค่ให้ภารกิจลุล่วงก็จะเชื่อมโยงถึงอนาคตเอง ฮะ แย่แล้วสิ เราหยุดการเคลื่อนที่ของวัตถุไม่ได้ฮะ โดนเข้าเต็มๆแน่ เราจะมา
อยู่นั่นเดวิด ถ้ายิงถูกอาคารกองศูนย์เขาแล้วก็ได้เกิดสงครามกับสหพันธ์จีนแน่
รู้เลยนะ
ทำไมล่ะ ทำไมถึง ปกป้องฉัน
เพราะนายเป็นน้องชายยังไงล่ะ
ฮะ
ถึงจะเป็นความทรงจำที่ถูกสร้างขึ้นมาก็ตามแต่ช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกับนายมันไม่ใช่เรื่องโกหก
เรื่องที่ผ่านมาไม่ได้เป็นเรื่องโกหกหรอกเหรอ
เพราะนายเป็นน้องชายไงล่ะ
น้องชาย เราอะเหรอ วันนั้น ตัวเราที่ไม่มีวันเกิดเป็นครั้งแรกที่ แล้วนี่ก็อีกชีวิตของตนเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งทั้งที่พูดอย่างนั้นแท้ๆ แต่ด้วยเหตุผลไร้สาระอย่างนี้
ก็สัญญาเอาไว้แล้วนี่ เรื่องอนาคตใหม่ของนาย
ฮะ
อนาคตของนาย กับฉัน
ซีโร่มาปิดฉากความแค้นกันที่นี่เถอะด้วยการโจมตีหนนี้ของฉัน ด้วยหอกเหล็กนี่ อะไรกันที่ทำอะไรนะเซอร์คินเมล
เปล่าคือว่า
หรือว่าพวกของซีโร่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ ภารกิจฉันคือให้ลูลูสตายต่างหากเราไม่สิแต่ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ครับ
โลโลแย่แล้วสายจากอาจารย์วิเลต้า
เอ๊ะ
จะต่อสายด้วย ไอ เอ็ม Open นะ
เออ
โลโล่เหรอไปไหนมาล่ะ
เออคือ
ไม่เอาหน้าอาจารย์ แค่ห้องน้ำก็ขอแยกกันหน่อยเถอะ แล้วที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ยมันเรื่องอะไรนะ
เรื่องอาคารกงสุลยังไงล่ะ
อ๋อดูท่าจะวุ่นวายกันใหญ่เลยนะครับ
แย่แล้วสิ ถ้าหากรู้เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ต้องถูกกำจัดจากหน่วยข่าวกรองแน่แม้แต่คนนั้นก็คง
ทราบแล้วล่ะครับ จะไม่ให้น้องชายไปยุ่งกับเรื่องอันตรายอีกครับ
ฮะ
ก็แหงอยู่แล้วล่ะครับโลโล่น่ะไม่เหมาะกับโลกที่มีฆาตกรอยู่หรอก
พอแค่นี้แหละชาวบริเตเนียทุกคน หากทำอะไรเกินกว่านี้จะถือเป็นการบุกรุกจงถอยกลับไป
นี่
อ้า
ดีใจจังเลยคุณโอกิ
เงาไงเป็นโอกิละ
ขอบใจนะคาเรน
ไม่ต้องหรอกค่ะพวกคุณโทโดก็โล่งอกไปทีนะคะ
ขอโทษด้วยที่ทำให้ต้องเดือดร้อนกัน
คงลำบากแย่เลยสินะ
<laughs> ทางน้องก็เหมือนกันนั่นแหละ
นายแม่ตัวนั้นล่ะ
ไม่รู้สิ หุ่นตัวนั้นนะเคยเป็นศัตรูนะแต่คนขับตอนนี้ฉันเองก็
ก็ปกป้องซีโร่ไว้นี่อย่างน้อยก็ไม่ใช่ศัตรูแล้วนะ
ทั้งที่ซีทูอยู่แท้ๆแต่เรากลับ
ตั้งแต่แรกบริทาเนียนั้นก็ไม่สงบสุขอยู่แล้ว ที่ที่นายควรอยู่คือที่นี่แหละ ติดกับเราแล้ว ข้อมูลพวกนี้มีหลงอยู่ในห้องบัญชาการ มีแต่กีอัสเป็นจุดเด่นสินะ ไม่นึกเลยว่า password ของเจ้านี่น่ะจะมีประโยชน์นอกจากนั้น
Pattern Delta เหรอ
ใช่แล้ว ตอนที่หุ่นของซีโร่ผ่านเข้าวิถี ให้ยิง Nightmare ที่ตามมาจากข้างหลังหลังจากนั้นระหว่างที่ซีโร่หลบหนีให้ทำลาย Nightmare ฝ่ายตรงข้ามซะ ในกรณีที่ไม่หลบหนีให้รออยู่ที่เดิม
อ๋อเข้าใจแล้ว
<laughs> เจ้าตัวปลอมที่มาแย่งชิงที่ที่นานาลี่ควรอยู่ ฉันจะใช้งานให้หนำใจแล้วทิ้งเหมือนผ้าคีริ้วสมๆเลย
胸の中いつか拾った幸せのかけら集めてみよう。忘れかけていたメロディー、色あせず僕の真ん中に。ありがとう心から僕に今があるのはみんなのおかげさ。ありがとう心から次は僕がみんなにハッピーを送るよ。何もかも忘れないよ。あの日の僕も僕だから大好きだよっていつも言ってあげなきゃダメだね。涙がこぼれそうな長い夜はふと振り返って足跡をたどるんだ。あの日を忘れないように。
โลโลลัมเปรูชอะไรกัน แค่คิดว่าเจ้านั่นเป็นน้องชายก็รู้สึกขยะแขยงซะจนตัวสั่นแล้วน่าเสียดายจริง ถ้าหากนายทำตามภารกิจของหน่วยข่าวกรองแล้วก็สุดท้ายคงถูกลอบยิงตรงนั้นแล้ว แต่ถ้าจากนี้ไปนายจะกลายเป็นตัวหมากสำคัญแล้วล่ะก็จะยอมให้อยู่ข้างๆต่ออีกหน่อยก็ได้แต่อย่าลืมซะละว่า นายเป็นได้เพียงแค่ตัวปลอมของนานาลี่เท่านั้นจนกว่าจะถึงวันที่ใช้งานในกระดานสุดท้ายก็มาเล่นเกมพี่น้องต่อกันสักพักก็แล้วกัน